อุบล 726 นะครับ ออก3นาฬิกา ตามครับ 40 โอ้โห กระบะเฉียดไปหมดเลย โอ้โห เก๋งเมื่อกี้จะโดนอยู่แล้ว ลงแล้วสองฝั่ง รถไฟวาบนะครับ มานะครับ อัลสตอมครับ 4404 ครับ ครับ กดคันขึ้นเรียบร้อยครับ